ของจริงครับ ไม่ใช่รถผีนะ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เต็มระบบชัดเจนกับรายการ เอส เอ็ม ดี Dragon Dax Party Featuring กับ Not Heng School นะครับ ฝากติดตามงานเราไว้ด้วยครับ ปีนี้เราจะแจกมอไซค์ทั้งปี และที่สำคัญรถประกวด สาย meeting สายแว้น เราจัดให้แบบว่าเต็มระบบเต็มสูบ ปีนี้ลุยกันแบบยาวๆ ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่าเราไปสนามไหนกันมั่ง แล้วพบกันนะครับ เอส เอ็ม ดี Featuring Not Heng School ประเทศไทย